งานประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรปีนี้ก็ได้มีการกำหนดจัดขึ้นกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 21 ปีความสัมพันธ์เมืองบั้งไฟระหว่างจังหวัดยโสธรกับเมืองชิชิบุประเทศญี่ปุ่นโดยสีสันของงานในวันแรกก็เป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากคุณปฏิพัฒน์เข็มทิศรายงานสดจากจังหวัดยโสธรค่ะคุณปฏิพัฒน์ค่ะเชิญค่ะ
จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องประชาชนตามคุ้มวัดต่างๆของจังหวัดยโสธรและทุกอำเภอครับก็ต่างเคลื่อนขบวนบั้งไฟเอ้บั้งไฟสวยงามเข้ามาที่ถนนแจ้งสนิทรวมไปถึงตอนนี้ก็ได้มีการจัดตั้งเวทีกองเชียร์บั้งไฟขึ้นอย่างสนุกสนานคึกคักตลอดทั้งวันและในช่วงของคืนวันนี้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวครับได้ขับรถเข้าสู่ตัวเมืองบั้งไฟโก้เมืองยโสธรครับในเส้นทางที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีตามถนนแจ้งสนิทก็จะพบกับพญาคันคากหรือว่าพญาคางคกและพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนั่งตาสีฟ้าใสแจ๋วรอรับนักท่องเที่ยวซึ่งเดินทางมาเที่ยวที่ยโสธรซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างดังกล่าวนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของวิมานพญาแถนซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างกำลังจะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดยโสธรต่อไปอย่างแน่นอนซึ่งทางจังหวัดก็อยากประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะครับสำหรับบรรยากาศในเขตเทศบาลเมืองยโสธรตลอดทั้งวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันแรกของงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวันแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางงานบุญใหญ่ของพี่น้องชาวยโสธรแต่อย่างใดครับแต่ละชุมชนก็ได้เคลื่อนขบวนบั้งไฟสวยงามบั้งไฟเอ้นะครับและขบวนบั้งไฟโบราณเพื่อมาตั้งแถวเรียงอวดโฉมแก่นักท่องเที่ยวยาวเหยียดตลอด300 เมตรของถนนแจ้งสนิทถือเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในเช้าวันพรุ่งนี้ครับโดยงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรเนี่ยก็เป็นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้จัดระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมโดยปีนี้นั้นกำหนดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากครับเป็นปีครบรอบ 21 ปีของเมืองบั้งไฟเมืองคู่แฝดวัฒนธรรมเขาโกอินเตอร์ครับจังหวัดยโสธรเป็นเมืองคู่แฝดวัฒนธรรมบุญบั้งไฟกับเมืองชิชิบุประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีประเพณีบุญบั้งไฟเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับที่ได้มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟยโสธรปีนี้ถ้าได้มานะครับก็ขอแอบกระซิบดังๆครับว่านอกจากจะได้ชมความสวยงามของบั้งไฟแล้วท่านยังจะได้มีโอกาสลิ้มรสของดีของเด่นของพี่น้องชาวยโสธรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาส้มรสแซ่บนะครับแตงโมหวานเจี๊ยบนะครับถูกใจอย่างแน่นอนรวมไปถึงในส่วนของลอดช่องที่เห็นตอนนี้เป็นลอดช่องใบเตยหอมกรุ่นเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือท่านจะได้มารับ
10
ของฝากแล้วก็ได้มาชิมของอร่อยๆที่ยโสธรในงานประเพณีบุญบั้งไฟเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับเอิ้นแขกเอิ้นพี่น้องครับเชิญครับท่านครับ
มันก็จะเป็น วันจุด วันนี้จะเป็นวัน ความตื่นเต้นเร้าใจ เสียงบั้งไฟจะดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นฟ้า เพราะฉะนั้นผม อยากเชิญชวนครับ มาเที่ยวชมงานประเพณีบุญบั้งไฟ มางานเดียวครับได้รับถึง3อรรถรสก็คือรสหนึ่งความ สนุกสนานรื่นเริงอรรถรสที่2ก็คือความสวยสดงดงามตระการตาและสุดท้ายก็คือความตื่นเต้นเร้าใจขอกราบเรียนเชิญพวกเรามาเที่ยวกันครับ
ขอบคุณมากครับ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนบริเวณถนนแจ้งสนิทนะครับเห็นได้ว่ามีขบวนบั้งไฟบั้งไฟสวยงามมาเรียงรายมีนักท่องเที่ยวเดินมาเที่ยวชมถ่ายภาพเก็บความประทับใจครับขบวนบั้งไฟขบวนทุกขบวนนะครับจะเข้าร่วมพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับความยิ่งใหญ่อลังการความสวยงามจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ในเวลา 9 นาฬิกาครับวันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นการประกวดธิดาบั้งไฟโก้หรือว่าการประกวดเซิ้งกาบเซิ้งบั้งไฟนะครับจะเป็นอย่างไรสีสันจะเป็นแบบไหนจะรายงานเข้าไปให้ทราบตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้และเที่ยงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับตอนนี้กลับไปที่ทางสถานีครับ